นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าห่วงลูกเมื่อหลับเมื่อยังนอนเปล แม่เราเฝ้าโอละเห กล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างหันเห ไปจนไกล แต่เล็กจนโตโอแม่ถนอม แม่ฝ้ายพร้อมย่อมเกิดจากรักลูกปากดวงใจ เติบโตโอเล็กจนใหญ่ นี่แหละนะอะไรมิใช่ได้นะเพราะค่าน้ำนม ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอว่าแม่จ้า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกันเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกฝัน แต่เมื่อล้างเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เอ๋ยสวัสดีวันแม่ครับ
ไหว้ด้วยลูก ที
พอแล้วสวัสดีวันแม่ครับ บ๊ายบาย